สวัสดีครับผมนุไถมือสองฮะวันนี้มีรถมานำเสนอฮะคันนี้ราคาเบาๆครับผม เบามากๆไม่ถึงเลขสามครับ อ่าเป็น KUBOTA L พันห้าครับเครื่องยนต์สิบห้าแรงสองสูบเพลาเดียว ราคาเบาๆคันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะขายตามสภาพรถใช้งานได้ทุกระบบฮะ ใช้ได้เลย เนี่ยฮะ รถเนื้อตัวแห้งดีนะฮะ อันนี้ที่เห็นน้ำมันนี่ผมผมไล่น้ำมันไปน้ำมันมันน้ำมันอ่าเขาปิดก๊อกน้ำมันไว้เราสตาร์ทปุ๊บแล้วมันมันติดอะแหละ ทีนี้น้ำมันแล้วมันก็ดับเขาเพราะว่าเขาปิดน้ำมันไว้ อ่านี่ฮะ เนี่ยใช้งานได้ทุกระบบเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูฮะว่าสตาร์ทง่ายสตาร์ทยากคันนี้ขอเปิดราคาเลยครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทรถเดิมเนี้ย กาวเดิม เปิดดูเปิดดูแบตเตอรี่ไม่มีนะคันนี้อ่ะสตาร์ท KUBOTA ห้าสิบห้าแรงสองสูบ ตาร์ทเลย คันเร่งคันเร่งอ่า เบิ้ลเบิ้ลได้เบิ้ลได้แบบเบิ้ลเนี่ย เบิ้ลมันต้องเหยียบตรงนี้ เนี่ยมันต้อง เบิ้ลนะ น้ำไม่ดัน รถเครื่องดีนะ ดูเครื่อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท อันนี้สีสันเราแบบว่ามาตามสภาพเลย นี่ที่เห็นเยิ้มๆนี่ เห็นคราบน้ำมันไหมพอดีผมไล่น้ำมันอยู่เมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวดู หางยกหาง วาง อ่ะโทษขออนุญาตใช้น้ำหนักนิดนึง อ่ะยก ยกสุดเลย หางไม่อ่านั่นแหละวาง นั่นแหละปั๊บ พี ดี โอ ทั้งหมดสี่ speed ลอง ใช้ได้นะฮะหนึ่ง สอง อ่ะสาม สี่ สี่อ้าวโอเคพอ เนี่ยยางก็จะประมาณนี้ยางไม่ค่อยไม่ไม่สวยเท่าไหร่ยาง เดี๋ยวลองวิ่งให้ดู เป็นยังไงสิบห้าแรงสองสูบไปลอง เกียร์ท้ายเงียบดีฮะ L พันห้านะคันนี้ เนี่ย สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ราคาเล่าๆครับ จัดส่งทั่วไทย ค่าขนส่งลูกค้าออกเองนะ นี่ครับ อ่าดูครับรถ อ่าเดี๋ยวกลับมา รับชมกันอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ครับ กลับมาแล้ว เดี๋ยว test เบรกดูฮะ ฟังเสียงเกียร์เสียงท้าย โอ้รถควันไม่มีข่าวเลยนะ ลองเบรกหน่อย โอ้เบรกดีเดี๋ยวลองฝั่งซ้ายหน่อยเบรกอยู่นะฝั่งซ้ายเอา จัดไป อ่าปลดล็อกเบรกออกเออ ลองเบรกฝั่งซ้ายเบรกดีนะครับซ้ายขวา อ่าถอยถอยถอยเข้าที่เลยเก็บ เฮ้ยกระชากดูหน่อยดิดูดูเฟืองหน่อยดูกระกระชากหน่อยกระชากหน่อย แม่แรงแรง ไปเก็บ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทราคาเล้าใจ ไม่มีแน่นอนหายากครับผมราคานี้ อ่าอันนี้รถ อันนี้รถอ่านั่งขับ เครื่องสูบเดียวดันหน้าหางหลัง สภาพกิ๊บจัด ไอ้คันนี้ยังไม่ได้เปิดราคาอ่ะ เก็บเลยสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับโนรถไถมือสองฮะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น โทรมาครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามสำหรับผมวันนี้โนรถไถมือสองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ รถสตาร์ทง่ายนะ อ่ะพอ รถสตาร์ทง่ายอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ